สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการสุ่ม Ultra Seven แต่เดี๋ยวก่อนก็จะมีคำถามกันอยู่แล้วนะครับ ว่ามีเซเว่นเราจะกดทำไม ผมตอนนี้นะครับมีคูปองเหลือที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คูปองนะครับ แต่ว่าผมมีตัวเซเว่นแล้วถูกไหมครับ เมื่อ part ที่แล้วนะครับ ผมทำการสุ่ม skin อุลตร้าแมนนะครับของเรียวมะไปแล้วนะครับ ก็จะบวก อัตรา critical นะครับถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมต้องการนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากได้นะครับคือรองเท้าที่เป็นเอฟเฟกต์วิ่งของเซเว่นนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือเป็นท่ารำดาบของเซเว่นนะครับ ซึ่งมันอยู่อันสุดท้ายนั่นแหละครับ อยู่ที่ เอช พี สองพันหนึ่งร้อย เหลือแค่ท่ารำดาบครับ แล้วก็วันนี้ถ้าเกิด เอ่อเสียงดูผิดปกตินะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนิดนึงนะฮะ ตั้งแต่ตั้งแต่ถ่ายคลิปอุลตร้าแมนมานี่ วันนี้ก็คออักเสบนะครับ แต่ว่าอยากจะถ่ายคลิปต่อนะครับ ให้มันเสร็จก่อน ก่อนที่เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะไม่กลับมาอีกผมก็มาถ่ายก่อนแล้วกัน และอีกอย่างก็คือคูปองตอนนี้เหลือ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ก็ผมก็ไม่ได้คิดจะเอาไปทำอะไรต่ออยู่แล้ว ก็ลองมากดตรงนี้กันเลยดีกว่า ซึ่งเอาแน่ๆคือผมได้แน่นอนนะครับ ในเรื่องของอัตราเนี่ยบวก critical สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมโจมตีได้มากสุดนะครับ เสียประมาณอ่ายี่สิบแปด นะครับ คูณยี่สิบหก ก็จะได้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ใช่ไหมครับ ผมก็จะเหลือคูปองอยู่หน่อยนึง ซึ่งผมก็สามารถกดได้เต็มที่คือ ยี่สิบหก ครั้งนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาทำการกดแบบ สิบ ครั้ง สอง ครั้ง นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ได้ก็ไปกดแบบโจมตีปกตินะครับ แบบโจมตีครั้งเดียวนะฮะ อีก หก ครั้งนั่นเอง วันนี้นะครับที่ท่านผู้ชมจะได้ลุ้นก็คือให้ผมเหลือคูปองได้มากสุดนะครับ ซึ่งการที่เรากดเนี่ยนะครับ สิ่งที่ที่เราต้องทำนะครับ ก็คือการสังหารเอเรียนบลิสนั่นเอง เพื่อที่จะรับรางวัลนั่นคือตัวเซเว่นสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ เอาละฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ กับคูปองอีก เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย เราก็ต้องใช้ให้มันหมดถูกไหมครับสำหรับแฟนอุลตร้าแมน ทีนี้ถ้าเกิดผมมีหมดเนี่ย ผมก็จะถือว่าเป็นแบบ full full ของแฟนอุลตร้าแมนแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมไปรับชมด้วยนะครับ ขอโปรโมทอีกรอบหนึ่งเกี่ยวกับอุลตร้าแมน Netflix นะครับ ตอนนี้ภาค สอง มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามารถดูได้ทาง Netflix เลยนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็มาเรามาเริ่มกดกันเลยดีกว่าครับ กดครั้งแรก สองร้อยแปดสิบ ระวังอัตรา critical ให้สูงนะครับ กดทีเดียวถึง เจ็ดพัน ใน เอช พี เลยก็ได้ เพราะฉะนั้นกดเริ่มแรกแบบไม่ทันตั้งตัว กดไปเต็มเป็นโป๊ะครับนะครับ เอาจะพึ่งเจ็ดโอ้โห สามพันสองครับ โอ้ my god กดทีเดียวจะหมดอยู่แล้ว อุ้ยแรงมากครับผม โอ้ กลายเป็นว่ามันเหลือแค่สองอันที่ผมอยากได้ เมื่อกี้เราโจมตีไปทั้งหมดนะครับ สามพันสอง เอช พี ทีนี้มันก็เหลือแค่ สามพันแปดร้อย นะครับ ซึ่งผมกดอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ผมก็ได้ท่ารำของอุลตร้าแมนแล้ว เพราะฉะนั้นเรากดโจมตีแบบปกติจะคุ้มค่ากว่าครับ งั้นเรามาเริ่มกดกันเลยครับสำหรับการกดครั้งแรก ยี่สิบแปด บาทตุ๊บปุ๊บ ยี่สิบแปด คูปอง สองร้อย เอช พี ถือว่ายังโอเคนะครับ ไม่ติดอัตรา critical กดอีกทีแบบไม่ทันตั้งตัวหนึ่งด้วยพักของอ่ะไม่ติดอัตรา critical สองร้อย โอ้ my god สองร้อยเองเหรอ มันต้องมากกว่านี้นะครับ คุณเรามันไม่พอแล้วครับ โอ้ my god สองร้อยอีกแล้ว เราบวกต้อง สองร้อย นะฮะ อัตรา critical กดไปอีกทีนึงโอ้สองร้อยผมว่ามันกดได้สองร้อยอย่างเดียวเลยไหมมันน่าจะไม่ติดอัตราคีแล้วไม่ต้องตื่นเต้นกันแล้วมั้ง <laughs> โอ้โหดีผู้ชมไม่ได้ตื่นเต้นกันเลยมาต้องตื่นเต้นกันอีกหน่อยได้ไหมโอ้ยสองร้อยไม่มีใครตื่นเต้นกับผมเลยนะฮะอีกทีเดียวนะครับก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับการกด skin แมนโอ โอเคครับผมเรียบร้อยครับได้ท่ารำดาบเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปรับเอ่อท่ากันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวไปให้ดูนะครับว่าท่าเป็นยังไงบ้างรับกันให้หมดนะครับ อ๋อผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตรงประวัติการเล่นเห็นไหมครับท่านผู้ชมกดเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะมีของนะครับให้รับได้สำหรับคนที่กดและอาจจะไม่ได้ไปถึงตัวเซเว่นหรือไม่ถึงตัวอุลตร้าแมนนะครับก็จะได้มีแบบมีท่าว้ามีพวกนี้ที่เป็นแบบเช่านะครับอย่าลืมมากดรับอัตโนมัตินะครับส่งเข้ากล่องจดหมายแต่ว่าอย่าลืมเคลียร์คลังก่อนเข้าด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวของจะหายกัน เรากลับมาที่การรับของนะครับอันดับแรกนะฮะก็รับก่อนเลยสิ่งที่ผมยังไม่มีนี่เลยท่าวิ่งอุลตร้าแมนเปิดให้ดูกันก่อนเลยใช้งาน แน่เป็นไงครับเป็นหน้าของ Ultra Seven ซึ่งนี่ท่านี่ของอุลตร้าแมนครับ เมื่อวันก่อนผมลืมเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าค่าที่ผมมีแล้วนะครับรับไปไว้ในกล่องอันนี้ท่า warp มีแล้วนะครับผมอันนี้ท่ารำดาบครับอันนี้ยังไม่มีโอเคเดี๋ยวพาไปดูกันแล้วก็ท่านี้นะครับท่า Slugger ผมมีแล้วนะครับก็เปลี่ยนแปลงกลายเป็นเพชรแดงหนึ่งร้อยนะครับอันนี้ท่าโปรปรับ <laughs> อันนั้นกรอบโปรไฟล์นะครับมีแล้วอันนี้อีโมจินะครับอันนี้โปรไฟล์อันนี้ก็มีแล้วอันนี้ก็สติกเกอร์ก็มีเช่นกันครับผมเอาล่ะเราไปดูท่ากันก่อนเลยนี่ครับท่านผู้ชม นี่คือท่ารำดาบที่ผมต้องการ โอ้ my god สุดยอดมากครับ แล้วอันนี้ผมมีแล้วนะครับอันนี้เป็นสลักเกอร์นะฮะหยิบมาจากหัวแล้วก็ ฮุจ้าฮุจ้าแล้วก็เก็บกลับเข้าไป อย่างเท่นะครับท่านผู้ชมเอาล่ะผมจะมาสรุปนะครับของอุลตร้าแมนให้อีกรอบนะครับว่าเราเสียไปเท่าไหร่กับเมื่อกี้นะครับครับคูปองนะครับที่เรามาก็คือเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าคูปองนะครับทั้งหมดเราก็คือเราเสียประมาณห้าร้อยสามสิบสองคูปองนั่นเองนะครับก็ถือว่า ก็ก็ก็ดีกว่าที่คาดนะครับเพราะว่าตอนแรกผมคาดว่ามันน่าจะเหลือเป็นหลักสิบแล้วนะฮะก็เหลือสองร้อยก็ถือว่าเก็บเอาไว้นะครับมีเผื่อมีกิจกรรมหน้าๆที่เข้ามาแล้วก็บริหารเงินเรียบร้อยนะครับระวังแบบว่าโปรโมชั่นนี้เข้ามาโปรโมชั่นนี้มาโอ๊ยทนไม่ไหวกดซื้อมันซะเลยไม่ได้นะท่านผู้ชมเป็นคลิปประกอบการตัดสินใจของทุกคนก็แล้วกันนะฮะถ้าคิดคร่าวๆนะครับของอุลตร้าแมนของอุลตร้าแมนที่เราเสียประมาณพันต้นๆนะครับถ้าเป็นบาทแต่ถ้าเกิดเซเว่นนี่ก็ประมาณเก้าร้อยต้นๆเอาเป็นว่านะครับเงินทั้งสองอย่างก็เป็นเงินที่มากนะครับเพราะฉะนั้นบริหารเงินกันดีๆนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปอาจจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าคลิปหน้าท่านผู้ชมจะได้เจอกับการรำเซเว่นของผมมันจะเป็นยังไงผมจะรำดอกโยนดอกเวียงหยอดวอดยันหัวมันจะเป็นฮอนยังไงท่านผู้ชมก็ติดตามชมกันด้วยนะครับกับการปาดอกเซเว่นของผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ